วันนี้ก็มีน้องคนสวยนะคะ มาต่อผมแต่เช้าเลย และน้องก็ได้เลือกสีที่ตรงกับสีตัวเองนะคะ เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแดงนะคะ ผมน้องสวยมากเลย อือหือ อันนี้น้องก็ต่อใกล้เสร็จแล้วนะคะ พี่กิฟมัวแต่กินน้ำชา เออไม่ไม่ใช่น้ำชาสิกินขิง กินขิงช่วงนี้ไล่ลม ไล่ลมในท้อง อ่า เดี๋ยวเรามาดูน้องคนสวยกันเนี่ยว่า เอ๊ะ น้องมาจากไหนเอ่ย สวัสดีค่ะ น้องคนสวย อ่าฮะ หนูมาจากไหนลูก
ปทุมค่ะ
อ๋อ มาจากปทุม คนจังหวัดเดียวกันใกล้ๆแค่นี้เองนะ
อ๋อคนภูเก็ตคนใต้ <laughs> กำลังจะกลับบ้าน
โอ้ คนใต้เนาะ อ๋ออ๋อกำลังจะกลับบ้าน มาจากใต้เหรอคะเนี่ย
ค่ะ
อืม อยู่จังหวัดอะไรคะลูก
ภูเก็ตค่ะ
อ๋อ อยู่ภูเก็ต โอ้ เมืองท่องเที่ยว น่าไปมากเลย พี่เคยใฝ่ฝันไว้นะว่า สิบปีที่แล้วอะว่าอยากไปมากเลย แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้ไปสักทีหนึ่ง เห็นเขาบอกว่าที่นั่นสวยมากเลยนะ ชายหาดสวยมากเลยนะคะ อือฮึ พี่กิ๊ฟเอ๊ะ ไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้ไปหรือเปล่า ว่าจะว่าจะไม่ได้ไปสักทีหนึ่ง อือฮึ เออ น้องชื่ออะไรคะลูก
ชื่อฟ้าค่ะ
ฟ้า โอ้ ชื่อน้องฟ้านะคะ อือฮึ น้อง น้องฟ้ารู้จักร้านเราได้ยังไงคะเนี่ย
อ๋อเปิดใน เฟซบุ๊กค่ะ
อ๋อ เปิดใน เฟซบุ๊ก อ่าฮะ อย่างนี้ต้องขอบคุณ เฟซบุ๊ก นะคะ ที่ทำให้เราอยู่ไกลแสนไกลกันขนาดไหนก็ทำให้เราได้รู้จักกัน ขอบคุณมากนะคะ วันนี้น้องได้มาอุดหนุนร้านเรานะคะ น้องๆที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นแรงๆนะคะ ซื้อมัดแถมมัดฟรีค่าต่อให้นะคะ ช่วงนี้ก็มีโปรแรงๆนะคะ ก็ inbox สอบถามได้นะคะ ซื้อมัดแถมมัดฟรีค่าต่อให้นะคะ ร้านพี่กิฟต์นะคะ ต่อผมถูกถูกลูกสาวผมดีผมถูกต้องร้านพี่กิฟต์ผมรักคุณนะคะ สนใจก็ inbox สอบถามได้นะคะ ช่วงนี้กับโปรแรงๆนะคะ ซื้อมัดแถมมัดฟรีค่าต่อให้นะคะ หรือน้องๆอยากได้ผมตัดสดที่ร้านก็มีบริการนะคะ ผมดีผมถูกต้องร้านพี่กิฟต์ผมรักคุณนะคะ เออแล้วน้องๆนะคะ ที่อยากมีความรู้เรื่องต่อผมนะคะ สนใจนะคะ ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ลูกสาวนะคะ อยากมีความรู้นะคะ ก็เอ่อ inbox สอบถามพี่กิฟต์ได้นะคะ พี่กิฟต์ต่อผมยังไงไม่ให้เป็นกลาครอบนะคะ พี่กิฟต์ต่อผมยังไงให้ออกมาสวยนะคะ อันนี้มาหาน้องดีกว่า
ก่อนนะเราว่าจะมาเผื่อมัด
อันนี้น้องไม่ต้องมาทำสีเลยนะคะ เอ่อ ที่ร้านมีสีไว้บริการน้องๆนะคะ เราไม่ ไม่ ไม่ต้องไปเสียเวลาทำสีนะคะ เรามีสีไว้ให้น้องๆเลือกนะคะ
แต่เขาก็หมักเหมือนกันแค่ว่ายืดมันก็จะคนละเกรดกัน
ไม่เสียเวลา อันนี้น้องก็มาต่อด้านข้างแล้วนะคะ
ลูกค้า
เดี๋ยว
ทำอะไรจ๊ะ ต่อผม ต่อผม ต่อผม
ใครที่มาที่หลังต่อผม <laughs> เอาคนสวยมาแล้วค่ะ
ต่อไปไหน ต่อไปยัง
มา
ยังล้างล้าง
ช่วงโปรโมชั่นแรงๆจองคิวเลยนะคะ
ใช่ใหม่ๆใหม่ๆ นิดนึง
น้องๆจองคิวเลยนะคะ
ถ้าเราไปดึงอ่ะมันก็ดูเหมือนจะเจ็บๆหน่อยแต่มันก็ก็จะโดน
เอ่อ เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วช่างก็จะบอกวิธีการดูแลรักษานะคะ ซึ่งการดูแลรักษาผมต่อไม่ ไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆ แต่มันเป็นกฎของที่ร้านนะคะ ว่า เอ่อ ลูกค้าจะเคยต่อมาหรือไม่เคยต่อมา เอ่อ ช่างก็ต้องบอกนะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะ เพื่อความไม่ยุ่งยากของลูกค้านะคะ เพราะว่ามีอะไรเนี่ยทางร้านก็จะดูแลให้ตลอดนะคะ ผมเราซื้อไปครั้งเดียวจบ เราสามารถถอดเข้าถอดออกนะคะ แล้วก็เอามาใช้ใหม่ได้นะคะ
จอดข้างหน้าได้หรือไม่ก็ฝั่งร้านหนูก็ได้ ถ้าถ้าไม่มีคนจอดนะ
ไม่ไม่เอาไม่ดีเดี๋ยวอยู่จะได้มาใช้บริการอีก
อืมได้ เอามาเดี๋ยวไปทดลองก่อนนะ ไปไปไปลองก่อนไปลองก่อนเผื่อสนใจยืดสะสมก็มา
ยืดเคราตินหรือยืดยืดธรรมดา
ยืดธรรมดาเนี่ยยืดคาราตินก็ก็เหมือนยืดอะเนาะ
ค่ะ กิฟต์ล็อกนี่เราจะฟรีค่าต่อให้นะคะ น้องๆที่อยากต่อนาโนทางร้านก็มีให้บริการนะคะ
ถ้าอยากให้มันหนาก็ประมาณสี่มัด
ที่ร้านนี้จะต่อสับหว่างให้ลูกค้านะคะ บางทีน้องๆบอกพี่กิฟต์ต่อสับหว่างเพื่ออะไร อ๋อ เพื่อความเนียนค่ะ ถ้าต่อเรียงแถวเนี่ยมันจะเป็นร่องนะคะ เราเอาสับหว่างเนี่ยมาต่อปิดทับนะคะ
ธรรมชาติพอใส่สั้น
เพื่อที่ว่าปิดรอยร่องนะคะ ต่อสับหว่างนะคะ แล้วน้องๆถามว่าต่อเรียงแถวได้ไหมพี่กิฟต์ อ๋อได้ค่ะ ต่อเรียงแถวเราก็ต่อได้นะคะ อยู่ที่ลูกลูกค้าสั่งค่ะ
ก็มัดรวบได้อะไรได้
อันนี้น้องๆที่อยากมาเรียนรู้นะคะ เห็นแบบนี้ต่อง่ายแต่จริงๆแล้วไม่ง่ายนะคะ ลูกสาวนะคะ การจับองศาเนี่ยเราเราเราต้องจับให้ถูกนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราเราเรา เรานึกจะต่อเราเราก็ต่อไม่ได้นะคะ เอ่ออันนี้มันต้องมีการเรียนรู้นะคะว่าเอ้ยจับกี่องศาลูกค้าจะไม่เจ็บไม่รั้ง บางทีลูกค้าต่อไปเนี่ยเอ่อต้องกลับมานะคะ เพราะว่าพี่นอนไม่ได้มันเจ็บมันรั้ง อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับองศาที่ลูกเอ่อที่ช่างจับด้วยนะคะ การเรียนรู้เรื่ององศานะคะ การเรียนรู้เรื่องลายผม อ่าอันนี้ ช่างจำเป็นต้องศึกษานะคะ น้องๆที่อยากมีความรู้เรื่องต่อผมนะคะ inbox สอบถามได้นะคะ การดูลายผม การดูร่องผม การต่อผมหัวโปกนะคะ ต่อต่อออกมายังไงให้สวยนะคะ อันนี้ด้านข้างน้องก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าต่อเสร็จแล้วเนี่ยทางร้านก็ต้องเซตทรงให้ลูกค้าออกไปให้สวยนะคะ ถึงถึงลูกค้าจะหัวโปกมาหรือว่า ผมสั้นมาขนาดไหนก็ก็แล้วแต่นะคะ แต่ทางเราจะต้องเซตทรงออกไปให้ลูกค้านะคะ จะไม่ให้ลูกค้าออกออกไปแบบน่าเกลียดนะคะ ต่อเสร็จแล้วก็ต้องมีการเซตทรงให้สวยงามนะคะ แล้วก็จะตัดปลายให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบตัว U ตัว V นะคะ หรือว่าตัดตรงนะคะ เราก็จะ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 ทำให้นะคะ ค่ะเอ่อร้านเราไม่ใช่เป็นช่างต่อผมอย่างเดียวนะคะ ต้องต้องเป็นช่างเสริมสวยด้วย ถึงสามารถจะทำให้ลูกค้าออกมาสวยตามตามที่ใจต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็ตทรงนะคะ การเก็บความเนียนทั้งหลายนะคะ แม้กระทั่งการดูลายผมนะคะ เก็บรายละเอียดทั้งหมดนะคะ น้องๆที่อยากมีความรู้นะคะ เทคนิคการทำสีผมนะคะ การทำสีผมต่อทำยังไงนะคะ การยืดผมต่อทำยังไงนะคะ inbox สอบถามพี่กิฟต์ได้นะคะ เอ่อ เทคนิคการยืดผมต่อนะคะ ขั้นตอนเดียวไม่ยุ่งยากนะคะ และออกมาสวยผมเงานะคะ ทำยังไง
ก็คือได้เป็นทรง
ให้มันง่ายๆนะคะ
ดูเหมือนเหมือนบัตรแต่แลน้อยแต่ประกอบ
สามารถสอบถาม inbox พี่กิฟต์ได้นะคะ เป็นเคล็ดลับของทางร้านนะคะ
หนังบาง
ย้อปลายออก
อันนี้ลูกค้าที่ มีแก้มเยอะๆนะคะ มีแก้มเยอะๆ กรามใหญ่ๆ หน้าบานๆนะคะ อันนี้ต่อผมเนี่ยช่วยให้หน้าเรียวได้นะคะ สามารถทำได้นะคะ ไม่ต้องไป ไป ไป ไปทำหน้าเรียว ไม่ ไม่ต้อง ไม่ ไม่ ไม่ต้องแก้หน้าบานนะคะ สามารถต่อผมไม่ให้หน้าเรียวได้นะคะ น้องๆที่ทำงานออฟฟิศนะคะ พบปะลูกค้านะคะ ที่ต้องทำงานนะคะ เอ่อ ทรงผมเนี่ยเสริมสร้างบุคลิก เสริมสร้างความมั่นใจได้นะคะ ลูกสาว เอ่อ เมื่อเราพบปะลูกค้านะคะ บุคลิกสำคัญนะคะ ลูกสาวเวลาเราไปพบปะลูกค้านะคะ บุคลิกสำคัญมาก หน้าตาอันดับหนึ่ง ทรง ทรงผมเนี่ย อันดับที่สองรองลงมานะคะ เสริมสร้างบุคลิก เสริมสร้างความมั่นใจนะคะ ลูกสาว บุคลิกเราดี เรามีความมั่นใจ เดี๋ยวเงินมาเองนะคะ ลูกสาว เดี๋ยวเงินมาเองนะคะ
ยาอะไรขึ้นตา
เดี๋ยวตา ตากล้องขอไปกินน้ำก่อน คอแห้ง เดี๋ยวมาใหม่นะช่าง
ค่ะ